longlee frank ครับกับการบวงสรวงซีรีส์เรื่องแรกของเราทั้งคู่ครับวันนี้ยังไงบ้างเอ่ยครับ อ่ะ
อ่าลงก่อน
พี่หลงก่อน
อ่ะผมก่อน
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่หลงเล่นเป็นตัวเอกเลยครับผมรู้สึกว่า ไม่เคยมีโอกาสได้มาบวงสรวงแล้วได้ยืนแถวหน้าของของแถวเลย รู้สึกว่า
อืมโอ
ตื่นเต้น้รู้สึก
น่าสงสาร
ก็ตื่นเต้นนะมันเรื่องแรกก็แบบเออ
เอ็นดูเนาะ
อืม
ก็เรื่องแรกหลงก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
เอออ่ะแฟรงค์ของเรายังไงบ้างครับ
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็อ่ารับบทเป็นตัวหลักอีกครั้งหนึ่งจากเรื่องอตินะครับที่รับบทตัวหลักก็ซีรีส์เรื่องนี้บวงสรวงก็ รู้สึกราบรื่นไปด้วยดีนะครับก็เหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้ก็ <laughs> หวังว่าอย่าเพิ่งตกมาตอนนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามเราสองคนไปตลอดเลยนะครับ
ใช่
กับการทำงานร่วมกันครั้งแรกเป็นไงคะตอนเจอกันครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างครับ
เจอครั้งแรก
ลงก่อน
ผมรู้สึกว่าครั้งแรกเราน่าจะเข้ากันไม่ได้ฮะ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าแฟรงค์ด้วยความในความคิดผมไง แฟรงค์แกมีผลงานมาก่อน แกก็มีชื่อเสียงมาก่อน ผมรู้สึกว่าการจะเข้าหาคนดังมันต้องเข้าหายังไงวะ <laughs> แต่พีคตรงที่ว่าแฟรงค์แต่งหน้าอยู่
โอ้โห เออ
แล้วหลงก็เดินไปจะทักดีไหมว่า แฟรงค์ทักผมก่อน เฮ้ยวันนี้หลงมาแบบ
เออ
เฮ้ยคนดังทักเราว่ะอย่างเงี้ย
เออ เอ้ยเกินไป
เฮ้ย คนดังทักเราว่ะ
คนดัง
แล้วแบบ
เกินไป
เฮ้ยทำไมเขาไม่ถือตัวเลยวะ ก็เลยรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี
อืม
เอออ่ะเรารู้สึกไงเขาบอกว่าเออตอนแรกมันเขินๆกว่าจะเข้ากันได้
ใช่ สำหรับผมตอนแรกหลงหลงเดินมาก็ดูหน้านิ่งๆคิดว่าจะแบบอ่าก็เหมือนกับหลงเลยเหมือนจะแบบเอ้ยไม่ค่อยคุยแบบไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยแต่พอได้คุยกันปุ๊บเออมันรู้สึกว่ามันไปกันได้แล้วก็เหมือนไม่ต้องเกรงอะไรเหมือนอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเพื่อนที่เราสนิทกัน
อืม พอมาในซีรีส์มันก็ยิ่งทำให้ง่ายขึ้นในการเข้าฉากอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะเราปรับกันข้างนอกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ใช่เวลาแบบอยู่ในซีนด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนไหลไปเลยปล่อยเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ
มันเป็นการพยายามที่ไม่ต้องพยายามสนิทสนิทกันนะฮะคือสนิทกันธรรมชาติเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่ได้แบบเออมาอะไรแบบต้องสนิท
เราต้องแบบมาอยู่ด้วยกันจนสนิทกันไม่ต้องเนาะ มันเหมือนมันไปเองตามธรรมชาติ
อืม ใช่ใช่
กับ character มันห่างจากตัวจริงหรืออะไรอย่างนี้ไหมอย่างหลงก็แบบเออเป็น
ตัวจริง
เปิดนงเปิดร้านตัวจริงเป็นนักมวยอะไรอย่างนี้
อืม ก็มีบางมุมดีกว่า บางมุมที่หลงรู้สึกว่า ถ้าตอนหลงโกรธอ่ะ หลงรู้สึกว่า เออเนี่ย ทำไมเราก็เหมือนเดย์เหมือนกันเนาะ บางมุม เดย์ก็คือหลงในเวอร์ชั่นเมื่อก่อนที่อะไรก็ใช้แต่อารมณ์ คิดว่าตัวเองแบบ คือตัวเองดีอ่ะ ตัวเองแบบต้องแบบ เออ ทำไมต้องไม่ยอมเราวะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนถูกขัดเกลามา
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเวอร์ชันยังไงคะ
<laughs> ขัดเกลามาก็เป็นคนดีครับ
เฮ้ย
แล้วก็ดีขึ้นฮะ ดี
เฮ้ย
ดีกว่าผมก็พระแล้ว
เฮ้ย
ไม่บวชเหรอ
เออเดว่าไงเดว่าไง
เออแฟรงค์ยังไง
เวอร์
ใช่ไหมใช่ไหม
จ๊ะเรา
ก็คืออ่าสำหรับเดย์เนี่ยขอเสริมอีกนิดนึงเดย์เนี่ยมันจะมีความโหด
โหดใช่
เออโหดหึงโหดด้วย อืม
โหดจริงดิ
ใช่แล้วก็
love scene ก็โหดอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเหมือนที่เราเห็น
love scene ก็โหดคือโหดทุกอย่าง
โหดทุก ทุกอย่าง
โหดทุกกิริยาบถนะครับ ก็สำหรับอิดอิดจะเป็นคนที่อ่าค่อนข้างต่างจากผมอยู่นะ เพราะว่าผมเนี่ยจะเป็นคนพูดน้อย แต่อิดเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ
น้องแง้งใช
พูดแบบแจ๊ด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 เอ่ อพูดแบบเอาแต่ใจอะไรเงี้ยเป็นคนงองแงงครับ
อืม
แล้วก็อ่า
ง้องแง้งจนขนาดที่ว่าทำให้เดย์อะต้องถูกรถชนเพราะแค่อยากกินเค้กเผือกเมื่อกี้ <laughs> ใช
อ๋อนี่เลยต้นกำเนิด
เฮ้ย
่ คิดดูดิ
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นคือความจริงแล้วเนี่ยอ่ะพูดนิดนึงแล้วกัน
อ่ะ
คือความจริงเนี่ย
อ่ะ
อิดแค่ต้องการอ้อนต้องการอยู่กับเดย์ให้มากที่สุดแค่นั้นเองไม่ได้ต้องการแบบจะกินเค้กเลยคือต้องการอยากอยู่กับเขา
อืม
ไอ้เค้กอะแค่เรื่องเล็ก
อ่า
ครับ
อืม
อืมคือจริงๆแล้วอะ
ก็คือเคมงเคมีของเราก็คือดีเลิศดีเยี่ยมเลยเนาะ
<laughs>
ดีไหมอะ
ก็อยู่ที่คนอื่นมองเข้ามาดีกว่า
<chuckles> ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เต็มเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่
เวลาอยู่ด้วยกันน่ะ
สำหรับการคู่อ่าเวลาอยู่ด้วยกันคู่ของเรา
ผมว่ามันก็มันก็น่ารักดีนะ
อืม <laughs>
พี่หลงยังไงน่ารักไหมแฟรงก์อะน่ารักไหม
อืม
ตอบดีๆ
เออไม่พี่อยากได้คำตอบ
<laughs> อ๋อมันก็น่ารักในแบบของแป้งอะครับผมใช่
ครับ
เออ
อืม
ที่จริงพอถ่ายซีลงซีรีส์ไปแล้วในชีวิตจริงเรามีโอกาสได้แบบได้เจอได้คุยได้ไลน์ได้อะไรกัน
คุยครับ
ก็คุคุยในไลน์กันอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ
คุยที่เรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเหรอส่วนมากเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ลง
เรื่องที่พอจะพูดได้อ่ะโล
<laughs>
ไม่ต้องพูด
พี่อยากรู้
ถ้าถ้ามันพูดได้ผมคงไม่พูดว่าเรื่องไม่ดีหรอกครับ <laughs> อ่าเรื่องไงดีมีด้วยเหรอวะ
ไม่เรื่องดีๆมันก็ต้องมีบ้างสิ อ๋อเหรอมีไหมหรือวะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
มี
<laughs> มี
มีไหม
ก็
มี
แฟรงค์ต้องมีสิ
เอ้ย คุยเรื่อง
อ๋อสมมติว่าแบบหลังหลังเลิกกองไปบอกว่าเออเป็นไงวะวันนี้เหนื่อยไหม
อืม
อืม
ถ้าแบบเออทำอะไรเกินไปขอโทษด้วยอะไรเงี้ยเป็นการขอโทษกันให้เกียรติกัน
เออ
ใช่แล้วก็มีแบบเฮ้ยชวนกันไปถ่ายรูปเงี้ยแล้วก็
อืมแต่ผมก็ไม่เคยว่าง
หลงไม่ค่อยว่างหลงคิวแน่นมากเอาจริงเออแบบพวกคิวทองอ่ะ
อ่า โอ้โห
พ่อหนุ่มคิวทอง
บอกคนดัง
อ่าจากนี้เป็นไงคู่เราอาจจะแบบโดนจับตามองที่เป็นคู่จิ้นที่แบบเออหลายคนแบบว่าแน่นอนกับซีรีส์ด้วยกับแบบกระแสจิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรายังไงบ้างพี่ลงมาตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่
ผม
on อ่ะ
อืม
กระแสอ่ะ
อืม
ยังมาครับ
ไม่คิดว่ากระแสจะตอบกลับมาดีขนาดนี้นะครับผมรู้สึกว่าเออในความเป็นคิดหลงแค่แบบว่าอยากให้ทุกคนมองแค่ว่าเราแบบเป็นเพื่อนกันแหละ
ยังไง
อืม
แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นเดย์กับอิดที่มีชีวิตจริงขึ้นมาในในโลกของเรา
อืม
แต่กระแสตอบรับดีขนาดนี้เราก็รู้สึกว่ามัน
ดีใจอ่ะดีใจมากๆใช่ครับ
ดีใจอ่ะเราดีใจอ่ะ
อืม
อืม
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่อ่าแฟนๆทุกคนเนี่ยอ่าอ่ารู้สึกอ่าได้กำลังใจใหม่ๆจากแฟนๆว่าเอ้ยเราจะทำออกมาให้ดีและออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
ชอบเออใช่
ก็คือเดี๋ยวรอได้ติดตามประมาณปลายๆเนาะฝากเนาะซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ใช่ครับ ปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ
แฟงก่อน
ถามนิดนึงว่าทำไมแฟนๆต้องติดตามดูเรื่องนี้มันต่างกับเรื่องอื่นยัง ไงห้ามพลาดยังไงคะ
เรื่องนี้หลงรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ฉีกกฎของซีรีส์วายเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีซีรีส์วายที่เอะอะก็ใช่แต่ซีนโหดๆเป็น
อืม
คำที่แบบรู้กันเองแล้วกันเนาะ <laughs>
อ่าใช่มันจะไม่ใช่แบบมันจะมีความ dark ความโหดแล้วก็ความรุนแรงมันไม่เหมือนที่แบบเอ้ยมัน
ใสๆแล้วไม่ไม่ใช่พูดใสๆอะ
อืม ใช่มันก็จะต่างจากเรื่องที่ผมเล่นมาเมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องปรับตัวเข้ากับมันให้ดีให้มากที่สุด
ใครที่ชอบซีรีส์สายโหดมันฮาไม่ค่อยมีนะ
มีบ้างนิดหน่อยอืม
มีบ้างนิดหน่อย ในคู่อื่น
อ่า
ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่คู่เรานะ <laughs> คู่เราเน้นโหดเถื่อนซาดิส
อ่า
ก็เจอ
ดิบ
อืม
แน่ๆที่ปลายปีนี้เจอแน่ๆเนาะ
ไปปีนี้เนาะ
เจอแน่ๆครับ
อืมเจอแน่นอนครับยังไง
กับเรื่อง
Love Syndrome ครับรักโคตรๆโหดอย่างมึง
หมดยัง หมดยังมึง
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ